สวัสดีนะครับ นี่จะพามาชมอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ ๆ เลยนะครับสำหรับการเดินท่อน้ำนะครับประปานะครับ สมมติอะบ้านหลังเนี้ยสมัยก่อนอะมันไม่มีปั๊มน้ำหรอกเพราะว่าเขาเดินประปาทั้งบ้านเลยอะมาฟังคลิปนี้ก่อนนะ สมัยก่อนอะเดินประปาไว้แล้วทั้งหมู่บ้านแล้วก็ใช้เป็นระบบประปาไปยังไม่ได้มีปั๊มน้ำเกิด อยู่มาวันหนึ่งนะครับ สมมติว่ามีแท้งน้ำแล้วก็เพิ่มปั๊มน้ำสองอันครับ ระหว่าง ปั๊มน้ำและแท้งน้ำนะครับปั๊มน้ำและแท้งน้ำซื้อมาสองอันครับ จะติดตั้งครับ ถ้าจะติดตั้งอ่ะอ่า วิธีวิธีที่ผิดเขาติดตั้งกันคือเขามักจะทำแบบนี้คือ สมมติว่าอ่าแท้งน้ำสมมติว่าแท้งน้ำตั้งอยู่ใกล้ๆกับปั๊มเนาะแสดงว่าแท้งน้ำตั้งอยู่ใกล้ๆกับปั๊มอ่ะเพราะว่าบ้านของเก่าอ่ะ ระบบมันเก่าหมดเลย รู้ไหมเขาทำไงเขาก็เอาประปาเงี้ย เขาก็เอาท่อที่อยู่ของในบ้านของเก่าอ่ะเอาเข้าแท้งเลยเห็นไหมเอาเข้าแท้งเสร็จแล้วน้ำก็ไปเติมในแท้งเสร็จแล้วเขาก็เอาจากแท้งอ่ะ เขาก็เอาจากแท้งอ่ะวนเข้ามาหา ขาดูดอ่ะของปั๊มต่อขาเข้าอ่ะน้ำเข้าที่จะดูดไปอ่ะและจากนั้นอ่ะเขาก็ปั๊มอ่ะมันก็จะส่งออกเขาจะเอาท่ออ่ะส่งออกจากปั๊มอ่ะเข้าไปหาระบบเดิมมันอีกเพราะฉะนั้นมันก็วนกันไปวนกันมาแบบแบบเนี้ยพอเข้าใจไหม สมมติว่าเขาเอา น้ำประปาระบบเดิมอ่ะเข้าแท้งเลย สมมติว่าเอาไอ้นี่เป็นแท้ง อ่ะสมมติว่า ถังนี้เป็นแท้งน้ำเนาะ ไอ้ถังเนี้ยเป็นแท้งน้ำสมมตินะเขาเอาอะไอ้ท่อจากระบบเก่าอะเขาสามทางเข้ามาในแท้งเลย น้ำก็จะเติมในแท้ง น้ำเติมในแท้งเสร็จแล้วเขาก็เอาใช้น้ำจากแท้งเนี่ย เขาก็ใช้น้ำจากแท้งเนี่ยเข้าไปในตัวปั๊ม จากตัวปั๊มเสร็จแล้วก็ปั๊มส่งมาไหนปั๊มก็ส่งออกไปท่อเดิมต่อในระบบแบบนี้ไม่ได้นะบอกไว้ก่อน แบบนี้ไม่ได้คือปั๊มจะทำงานตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนะคุณมีระบบบ้านหลังเก่าอยู่แล้วที่ไม่เคยมีปั๊มน้ำเพราะว่าเดิมได้หมดแล้วคุณต้องทำยังไงเหรอ คุณต้องเดินใหม่นะครับเดินใหม่จากจุดไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกให้ เนี่ยคุณต้องเดินใหม่เลยครับสมมติว่าอันนี้เป็น อ่ะน้ำประปาใช่ไหม น้ำประปาจากของหลวงอ่ะจากข้างถนนแล้วอ่ะอันนี้จะเป็นเข้าระบบเก่าให้คุณทำไง มันจะมีท่อเดินไปข้างในใช่ไหมอ่ะเดินท่อเข้าไปข้างในท่อจะวิ่งเข้าไปในบ้านเราให้ทำการอ่ะตัดท่อตรงนี้ออกไปเลยนะครับ ตัดท่อตรงนี้ออกไปแล้วก็หาจุกมาปิดนะครับใส่กาวปิดจุกแล้วเราต้องเดินท่อใหม่อ่ะที่เราตัดตรงเนี้ยวิ่งไปหาแท้งน้ำนะครับถึงจะจบนะครับ อ่ะเราก็ เดินท่อจากที่แม่น้ำเมื่อกี้ตัดจุกไปแล้วอีกท่อที่จากแม่น้ำอ่ะเราก็วิ่งเข้าแท้งเลยอ่ะจากวิ่งเข้าแท้งจบเลยครับจากวิ่งเข้าแท้งเสร็จแล้วเราก็เอาเข้าท่อเอาเข้าเครื่องเข้าเครื่องปั๊มเนี่ยจบเลยจากนั้นปั๊มอ่ะก็วิ่งเข้าใส่ระบบบ้านได้เลยนะครับไปเจอท่อที่ไหนในระบบบ้านเก่าสามทางแล้วตัดยัดเข้าไปในนั้นแล้วเลยจบแล้วครับเนี่ยก็ อยู่ประมาณนี้ก็ให้ทำประมาณนี้นะครับใครไม่เดินใครมีแท้งน้ำกับปั๊มน้ำใหม่นะครับในบ้านระบบเก่าที่จะติดใหม่นะครับถ้าไม่ไปเดินท่อจากมาดน้ำมาเลยนะครับบอกเลยน้ำไม่ตัดนะครับวนกันอย่างนี้แหละวนกันไปวนกันมาเกิดปัญหานะครับ